ถ้าเราพูดถึงเด็กจบใหม่นะครับ ก็เป็นกลุ่มที่หลายๆองค์กรก็พยายามต่อสู้เพื่อแย่งชิงเด็กจบใหม่จากมหาวิทยาลัยดีๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เด็กจบใหม่หลายๆคนก็พบว่าประสบปัญหาการหางานทำโดยเฉพาะงานแรกๆของเขาเนี่ยหายากมากเลย โดยเฉพาะในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ วันนี้นะครับผมก็ไปเจอกับบทความหนึ่งของ Glassdoor นะครับที่เขาเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของการทำงานนี่แหละ แล้วเขาพบว่าเด็กจบใหม่เนี่ยจริงๆมันมี สิบ คุณลักษณะเลยที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นที่ทำให้หลายๆองค์กรเนี่ยควรที่จะกลับมามองดูแล้วก็ตามหาโอกาสในการทำงานกับเด็กจบใหม่มากขึ้นครับ
It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ สองร้อยยี่สิบสอง อยู่กับผม ท็อปณัฐวุฒินะครับ เมื่อเราพูดถึงเด็กจบใหม่นะครับ เด็กจบใหม่ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็นอกจากเป็นเด็กจบใหม่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนั่นเองครับ หลายๆองค์กรนะครับมองหาโอกาสในการจ้างงานคนรุ่นใหม่และเด็กจบใหม่เนี่ย แต่กลับกลายเป็นว่ามีอุปสรรคค่อนข้างเยอะทีเดียวในการที่จะทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ แต่ถึงอย่างนั้นครับ การทำงานกับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับองค์กรมากๆเลย เพราะว่า พวกเขามีคุณสมบัติที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายที่ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างดีเลย โดยเฉพาะในยุคของโลกดิจิทัลเหล่านี้นะครับ เราเห็นหลายๆองค์กรนะครับ อย่างเช่นองค์กรชั้นนำพวก Apple Google อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่พยายามทำงานกับเด็กรุ่นใหม่และดึง talent ใหม่ๆเข้ามาในองค์กร แต่ในขณะเดียวกันครับ เราก็เห็นหลายๆองค์กรที่ประสบปัญหามาอย่างมากเลยในการทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ Glassdoor เขาก็เลยสรุปมาเป็น สิบ หัวข้อครับว่า อะไรที่องค์กรใหญ่ๆที่องค์กรที่มี innovation เยอะๆเนี่ยเห็นในตัวเด็กรุ่นใหม่ที่ทำให้เขายอมรับแล้วก็จัดการกับปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากการทำงานกับเด็กจบใหม่ครับ อย่างแรกเลยครับมันเป็นเพราะว่าเด็กจบใหม่เนี่ยชอบการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง ด้วยความที่เป็นนักศึกษาจบใหม่ครับเขายังไม่คุ้นชินกับทั้งเนื้องานแล้วก็ยังไม่คุ้นชินกับโลกของการทำงาน พวกเขาจึงพยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ไว้ก่อนครับ และด้วยแนวโน้มของเศรษฐกิจครับมันมีงานวิจัยที่ค้นพบว่า Gen Z เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกเลยที่รายได้เฉลี่ยเนี่ยน้อยกว่า Gen Y หรือพ่อแม่ของพวกเขา นั่นยิ่งทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมีความพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองในการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ และเหตุผลสุดท้ายคือการที่พวกเขาเนี่ยเรียนจบได้ไม่นานครับ พวกเขายังชินกับการเรียนรู้อยู่ แล้วก็การพัฒนาตัวเองอยู่ อย่างที่สองครับก็คือเด็กจบใหม่เนี่ยยอมรับเงินเดือนที่น้อยกว่าได้ เหตุผลหลักๆครับคือพวกเขาให้ความสำคัญกับการสร้างประสบการณ์และการฝึกอบรมมากกว่าเงินเดือน โดยเฉพาะในช่วงปีแรกๆของการทำงานนะครับ แต่แน่นอนนะครับเงินเดือนที่น้อยลงของนักศึกษาจบใหม่เนี่ยไม่ได้แปลว่าพวกเขาเป็นแรงงานราคาถูก แต่มันหมายความว่าคนเหล่านี้ครับรู้ตัวว่าพวกเขายังขาดประสบการณ์ พวกเขาก็เลยยังไม่คาดหวังเงินเดือนสูงๆตั้งแต่เริ่มต้น แต่มันก็ต้องอยู่ในระดับที่ competitive กับองค์กรอื่นๆ ซึ่งการที่เงินเดือนจะสูงกว่านี้มากๆเนี่ยมันก็น่าดึงดูดครับ แต่ว่า มันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการพิจารณางานแรกของเด็กจบใหม่แล้ว เพราะมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับพวกเขาเทียบกับการเรียนรู้ที่เขาคาดหวังจากเนื้อหาการทำงาน อย่างที่สามครับ เด็กจบใหม่เนี่ยมองอะไรแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงเลย คนรุ่นใหม่เนี่ยครับเขามักจะมีมุมมองที่ต่างออกไปเกี่ยวกับเรื่องของทั้งการใช้ชีวิต มันทำให้เขาสามารถที่จะให้ไอเดียแปลกๆใหม่ๆกับองค์กรในแบบที่คนเก่าๆเนี่ยไม่สามารถที่จะคิดถึงเรื่องพวกนี้ได้เลย นั่นยังไม่รวมไปถึงคุณสมบัติที่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่นำเทรนด์แน่นอน แล้วก็เข้าใจกระแสความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้ตลอดเวลาเลย นั่นจะช่วยเพิ่มความสดใหม่ครับ แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจให้กับองค์กรได้อีกมากเลยครับ แล้วก็รวมถึงความหลากหลายในองค์กรด้วย อย่างที่สี่ครับ คนจบใหม่เนี่ยพร้อมที่จะปรับตัวมากๆ ด้วยความว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ทำงานที่แรกของพวกเขา พวกเขาก็ยิ่งอยากสร้างความประทับใจให้กับองค์กรครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาพร้อมจะทำงานหนักตลอดเวลานะครับ แต่เป็นการที่พวกเขาจะพร้อมเปิดรับเมื่อต้องการทำงานหนัก แล้วก็พร้อมที่จะเข้าหาโอกาสใหม่ๆมากกว่า รวมไปถึงการพยายามช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน แล้วก็องค์กรในทุกๆวิถีทางที่เขาทำได้เลย ที่สำคัญก็คือด้วยความที่สนาของคนรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่มีครอบครัวต้องดูแลครับ นั่นทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะยืดหยุ่นให้กับงานที่ต้องใช้พลังงานมากๆ ต้องใช้เวลาที่มันล่วงเลยไป แม้จะเป็นงานที่กระทันหันหรือเป็นงานนอกสถานที่ก็ตาม อย่างที่ห้าครับ คือคนจบใหม่เนี่ยพอพูดถึงการทำงานแล้วเหมือนเป็นผ้าขาว เพราะว่าการจ้างงานคนจบใหม่เนี่ยมันหมายความว่าที่นี่คือที่ทำงานที่แรกของเขาจริงๆ หรืออย่างน้อยก็คือเป็นที่ทำงานที่เป็น full time ที่แรก นั่นทำให้เราสามารถที่จะวางแผนการพัฒนาพวกเขาในด้านของการทำงานได้ตั้งแต่ศูนย์ครับ โดยเฉพาะในด้านของวัฒนธรรมองค์กรและวิธีการแก้ปัญหาในรูปแบบของที่เป็นตัวเองขององค์กร ซึ่งแน่นอนว่ามันง่ายกว่าการพยายามแก้พฤติกรรมที่ติดตัวมาจากที่ทำงานเก่าๆครับ หกครับ ก็คือคนจบใหม่เนี่ยชอบตั้งคำถาม คนที่จบใหม่มักจะเป็นเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ เต็มไปด้วยความถาม แล้วก็ด้วยประสบการณ์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยยังสดๆร้อนๆอยู่ในหัวเลย เขาก็ยังชินกับการตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมต้องทำแบบนี้ในวิธีนี้ มีวิธีอื่นอีกไหมที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ สิ่งเหล่านี้ครับทำให้องค์กรเนี่ยได้มีโอกาสในการกลับไปตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว หรือวิธีการเดิมๆที่อาจจะทำจนเคยชินไป และมันอาจจะนำมาซึ่งวิธีการทำงานใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมครับข้อเจ็ดมันอาจจะเฉพาะเจาะจงหน่อยนะครับ แต่มันคือการที่คนจบใหม่เนี่ยเขารู้จักลูกค้า โดยเฉพาะกับองค์กรที่เจาะตลาดที่กลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ เช่นนักศึกษาหรือคนที่เพิ่งจบมาใหม่เนี่ย การจ้างงานคนจบใหม่เข้ามาเนี่ยมันแปลว่าพวกเขาเนี่ยเข้าใจตลาดนี้ดีครับ เพราะว่าพวกเขาเองนี่แหละก็คือลูกค้า หรือไม่ก็ผ่านมาไม่นาน พวกเขาสามารถที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยดูดีขึ้นในสายตาของเพื่อนๆของพวกเขาหรือไม่ก็รุ่นน้องของพวกเขานั่นทำให้องค์กรได้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจจากลูกค้ากลุ่มนี้ครับ แปด นะครับ ก็คือว่าคนจบใหม่เนี่ยถนัดเทคโนโลยี หนึ่งในคุณสมบัติเลยที่ทำให้คนรุ่นใหม่โดยรวมๆแตกต่างจากรุ่นอื่นๆเลยก็คือพวกเขาเนี่ยคือรุ่นแรกๆเลยครับที่ตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันเสมอ เรียกได้ว่าเป็น digital native นะครับ นั่นทำให้พวกเขาเนี่ยถนัดแล้วก็สบายใจที่จะปรับตัวกับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ตลอดเวลาเลย เก้า คือคนจบใหม่เขาทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันได้ ด้วยความที่พวกเขาโตมากับโซเชียลมีเดียครับ แล้วก็หลายๆคนก็คือใช้หลายๆโซเชียลมีเดียพร้อมกันไปด้วย เช่นทั้ง Facebook Twitter Instagram แล้วหลายๆคนก็คือเรียนไปพร้อมๆกับเล่นโซเชียลมีเดียนั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชินกับการทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ถ้าองค์กรไหนครับต้องการคนที่เป็น multitasker เก่งๆแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็มักจะเป็นกลุ่มแรกๆครับที่เราอยากจะชวนให้มองหา ข้อสุดท้ายครับก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวนี้เขามีโปรไฟล์ที่น่าสนใจขึ้นเยอะครับ เพราะว่าเรารู้กันว่าใบปริญญาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับโลกธุรกิจแล้วใช่ไหมครับ และจริงๆก็คือคนรุ่นใหม่หลายคนก็เริ่มรู้ตัวกับเรื่องนี้แหละ นั่นทำให้พวกเขาครับพยายามสรรหากิจกรรมนอกห้องเรียนแล้วก็งานเสริมต่างๆเนี่ยเพื่อสร้าง portfolio สร้างโปรไฟล์ตัวเองให้มันน่าสนใจครับ ให้พวกเขาสามารถโดดเด่นได้ในโลกยุคปัจจุบัน นั่นทำให้การเปิดรับคนจบใหม่ครับ บริษัทอาจจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่มีประวัติในแบบที่น่าสนใจ ในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ นั่นก็เป็นสิบเหตุผลครับ ว่าทำไมหลายๆองค์กรที่เป็นองค์กรชั้นนำเนี่ยเลือกที่จะลงทุนกับเด็กจบใหม่ทั้งๆที่มีปัญหาจุกจิก อย่างเช่นเรื่องของขาดประสบการณ์ต้องสอนงานเยอะต้องลงทุนกับ แอล แอนด์ ดี กับคนรุ่นใหม่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะยังทำงานไม่เป็น อาจจะยังมีอะไรที่ต้องดูแลเยอะครับ แต่ด้วยสิบเหตุผลนี้ครับ มันทำให้เราอาจจะเห็นความคุ้มค่าของการจ้างงานคนที่จบใหม่เพิ่มมากขึ้นก็ได้ เพราะสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ย วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี ทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นกันล่ะครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.